สวัสดีตอน สายๆจาก อำเภอปายนะครับ เย็นมาก สตาร์ทสักพักละ เครื่องรอบเครื่องไม่ลงเลย เนี่ยประมาณ น่าจะสองสามนาทีละ เพิ่งลงมาเหลือพันสามร้อยห้าสิบรอบ ไหน กี่ตา ไป ลุย โอ้เย็นมือ ว้ายเย็นมือ เดี๋ยววันนี้ว่าจะไป บ้านรักไทยไปปางอุ๋งนะครับ ก็คือ ที่ อยากไปก็คือคิดว่า ไหนๆมาแล้วอ่ะ ก็ไปเลย ถึงมันจะไกลหน่อยก็เถอะ เราก็ อย่าง อย่างปางอุ๋งเราก็ไม่ไม่หวังจะไปดูหมอกตอนเช้าอยู่แล้วครับเดี๋ยวเรา ถ้าอยากดูหมอกเดี๋ยวเรามาดูหมอกแถวนี้ ที่ปาย ก็คืออยากไปเห็นอยากไปดูเฉยๆว่ามันเป็นยังไง ก็น่าจะถึง นู่นแหละครับ เกือบเที่ยงเที่ยงนู่นแหละมั้ง ก็ไปวันนี้ก็จะไปปางอุ๋งแล้วก็ไปบ้านรักไทย เดี๋ยวถ้าเวลาเหลือก็อาจจะแวะ แถวๆนั้นนิดหน่อย พรุ่งนี้ก็น่าจะไป บ้าน จาโบ หรือไม่ถ้าไม่ไหวก็อาจจะเที่ยวแถวนี้เอา เพราะว่าตั้งแต่มาเนี่ย ตื่นตีสี่ทุกวันเลย ไม่ไหวจริงๆก็เที่ยวแถวนี้ก่อน โอเค ยังไงฝากเพื่อนๆติดตามคลิปไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศ ข้างทางมาฝากเก็บภาพบรรยากาศที่ปางอุ๋งมาฝากด้วย ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม เดี๋ยวติดตามการเดินทางต่อไปครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับแต่เราไปไม่ถึงแม่ฮ่องสอนหรอกเราจะแวะที่อ่าแวะที่ปางอุ๋งเออ ดูจากเส้นทางแล้วมีเที่ยงแน่ๆเลยวันนี้แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เราไม่ได้กะไปดูหมอกตอนเช้าอยู่แล้ว แล้วก็ตอนเที่ยงก็อาจจะไปกิน อะไรนะซาลาเปามันโถ ไม่รู้ทางเส้นนี้มันเมื่อก่อนมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเห็นเขาบอกมันทางมันโหดกว่านี้นะเมื่อก่อน น่าจะขรุขระเนาะ โอ้ยหมาหมาหมา หมาเจ็บขาอ๋อมันมีสามขา มีสามขา โอเคเดี๋ยวหาจังหวะแซงรถตู้คันนี้ก่อนครับโมเยอะไปไม่มีสมาธิ ขึ้นเขายาวสี่กิโล เอาแล้วจะเป็นยังไงเนี่ยขึ้นเขายาวสี่กิโล อืม ชันมากบอกเลย เกียร์หนึ่งเลย โอ้โหเกียร์หนึ่งคือเกียร์ที่แรงที่สุดของมันนะ ฮะ เกียร์หนึ่งก็ไปแค่นี้ไง แต่ถ้าขึ้นเกียร์สองมันก็ทำความเร็วได้นิดนึง เกียร์หนึ่งมันจะ เสียงดังหน่อย เหมือนเครื่องจะพังอ่ะ ที่จริงมันไม่พังนะ หืมดูโค้งข้างหน้า โค้งแบบไอ้นี่เลยอ่ะ ม้วนเลยอ่ะ นี่นี่ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว นี่ตรงนี้เลย ปึ๊บเกียร์สองดีกว่าปะ ฮะ เกียร์สองก็ได้ นี่อะไรก็ ดูดิ โอเค นาแห้วนี่ยังไม่เท่าไหร่นะเนี่ยมาเจอเนี่ยนาแห้วยังมีแบบนี้ไม่กี่โค้งนะแต่อันนี้มันโอ้ย หลายโค้งเกิน อ๋อเนี่ยดอยกิ่วลมอ่ะ เฮ้ยแวะหน่อยก็ได้
เขากำลังลงนะ
ลืม
ทางอนุนี่
ฮะ ลืมรูดซิปอีกแล้ว โอ้โห
กล้าขึ้นไหม
ไปไหมล่ะ
ไม่เอา
ไปเหรอ
ไม่ไง
ตรงนี้คือจุดชมวิวดอยกิ่วลมครับ
ถ่ายรูปเร็ว ไม่ทันละ
ไปฝั่งนู้น
ทางไหนอะ
ฝั่งนู้นนะ
ไปไม่มีอะ
ไปดูวิวนั่นน่ะนั่นนั่นนั่นไป เฮ้ยติดนี่มา ฮะ เอาเลยดิ นี่ แสงดี ดูดิ
Okay.
เอารถมามาแล้ว
ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ทำคลิปต่อไปครับผม ไงก็คลิปนี้ผม ขอจบไว้ แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ จะไปดูทะเลหมอกกัน อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
ไม่ว่าราคาอย่า
ดีๆนะ เอ็นมาอย่างนี้นะ